เฮ้ยเขาครับผม เขาครับ หลังจากว่างานหลุด ดีๆนะ อุ้ยนี่เขาครับใส่สวยครับผม ให้ได้เติมกันแน่ เอ้ย นี่ครับเบื้องหลังนี่กันอุ้ย เขาครับ ครับผมสวัสดีครับเมื่อนี้ลูกทุ่งแดนอีสาน สิพามายามบังลันคือเก่าครับ ครับผมบรรยากาศเช้าๆครับ เรามาเบื้องหลังแรกกันก่อน หลังแรกผมใส่ถิ่มไว้ ใส่โล่งๆเลยเลยครับเนี่ย โล่งๆครับ ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกัน โอ้เงียบครับผม เดี๋ยวเราใส่ถิ่มไว้คือเก่าครับ ช่วงนี้ติดงานครับเลยไม่ค่อยได้ ไม่ยามมาอันนี้จักเท่าไหร่ งานหลายครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังที่สองกันครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหลังที่สองครับ นี่ครับผมหลังที่สอง เงียบแท้วะ โอ้ยบ่เข้าครับ บ่มีหยังเกิดขึ้นครับผม เอาใส่ถิ่มไว้คือเก่า ใส่ถิ่มไว้ เบื้องหลังที่สามครับ เดี๋ยวเรามาเบื้องหลังที่สามกันต่อครับ โอ้ยเงียบกริบครับ บ่มีหยังมาโซนนะ โอเคเราใส่ถิ่มไว้คือเก่า เบิดโตแล้วติ ไปครับ ไปเบื้องหลังที่สี่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาเบื้องหลังนี่กันครับ เอ้ยเขาครับผม เขาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ เขาครับผม ตัวจักโตนะครับ เดี๋ยวจะเทเอง เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ หุ่นหุ่นลงแล้ว หลุดยังวะ จักโตเนี่ย สามตัวน้อยๆครับ สามตัวน้อยๆครับผมหมานครับหมานมูนี่หมานมาแล้ว เดี๋ยวจะตามเบื้องหลังต่อไปครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเบื้องหลังนี่กันต่อครับ หลังจากว่างามหลุด ดีๆนะ อุ้ยนี่เขาครับใส่สวยครับผม น่าชิโตนึงครับ เขาครับเขา โอ้มันหมาน เดี๋ยวเทให้เบิ่งครับ จะข้าวกันนะครับ ครับ เดี๋ยวจะเทให้เบิ่ง นี่นี่เบิ่ง เบิ่งนะครับ พูนไปแล้ว นี่แหละมั้งครับนี่มันดันงาหลุดนี่ เฮ้ยตกไงครับ มันออกหูเลย บ่ค่อยเห็น เนี่ยผมยกให้เบิ่งสิ นี่ครับ ตกไงครับ โอเคครับเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับมาแล้วมือนี่มาแล้ว เบื้องหลังต่อไปครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาเบื้องหลังนี่กัน นี่ครับ โอ้รอบนี้บล็อกเขาครับผม เงียบกริบเลย บล็อกเขาครับ โอเค เบื้องหลังต่อไปครับ ครับผมเบื้องหลังนี้ครับ นี่นะ หลังนี้กับบอกเขาครับผม เอียนน่าสิเบิดแล้วล่ะ เอียนน่าสิเบิดแล้ว โอเคครับ ติดตามเบื้องหลังต่อไปครับผม เบื้องหลังนี้กันครับโอ้ยสิบ่ได้ตื่มกันแน่บ่ ได้ตื่มกันแน่ เอ้ย นี่ครับเบื้องหลังนี่กันอุ้ย เขาครับ ใส่สวยครับใส่สวย เขาครับผมเขา อุ้ย โอเคครับเดี๋ยวเบื้องหลังข้างๆกันพ่อ หลังข้างๆกันนี่ เบื้องหลังนี่ครับ หลังนี้บอกเขาครับผม เอาครับเดี๋ยวไปเทหลังท่านกัน ครับเดี๋ยวเรามาเทเบิ้งน้ำกันครับผม อุ้ยสลักท่านเอาออก นี่ครับเดี๋ยวเรามาเทเบิ้งน้ำกัน อุ้ย ไม่ สุดยอดเลยครับผม ตัวเดียวครับ ตัวใหญ่ ยอดครับ เนี่ย ล้างน้ำกัน นี่ครับผม มันหมานครับ ตกง่ายครับผม มันนี่ถือว่าหมานครับผม หมายสำหรับหมายเก่าเขายังพอได้กินอยู่ครับ ครับผม กะ มันนี่ก็ขอขอลาเพียงส่ำนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยครับผม ครับผมเจอกันไหมครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ